อย่าปล่อยให้ปัญหาเกินเยียวยา ถ้าคุณกำลังเจอปัญหาที่เข้ามา ผ่านไปนานแล้วไม่คิดจะทำอะไร ลองดูคลิปนี้ คุณอาจตัดสินใจอะไรได้ทันที มีกบตัวหนึ่งถูกจับไปในหม้อใบหนึ่ง น้ำในหม้ออุณหภูมิปกติ กบตัวนั้นรู้สึกสบายๆ ทั้งๆที่สามารถมีแรงออกจากหม้อได้ แต่มันยังไม่ตัดสินใจจะกระโดดขึ้นมา จนมีคนไปจุดไฟทำให้น้ำในหม้อค่อยๆร้อนขึ้น กบตัวนั้นก็ยังไม่รู้สึกถึงอุณหภูมิน้ำที่ค่อยๆเพิ่มขึ้น มันยังแช่อยู่ในหม้อ จนเวลาผ่านไป น้ำในหม้อเริ่มเดือด แล้วกบก็รู้สึกไม่สบายตัว กบตัวนั้นจึงเริ่มอยากจะกระโดดออกจากหม้อ แต่ช้าไปเสียแล้ว ขาของกบที่แช่ในหม้อถูกความร้อนจากน้ำต้มจนเปื่อยทำให้กบตัวนั้นไม่มีแรงจะกระโดดออกมา จนสุดท้ายกบตัวนั้นถูกต้มทั้งตัวแล้วก็ตายลงไปคำถามคืออะไรที่ฆ่ากบตัวนั้นกันแน่ น้ำในหม้อที่ค่อยๆเดือด หรือตัวกบเองที่ไม่คิดจะกระโดดขึ้นมา เรื่องนี้สะท้อนปัญหาของใครหลายคน เรามีปัญหาสุขภาพ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น เราไม่คิดจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา สุดท้ายเราป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ สูญเสียเงินทองมากมายไปกับการรักษา หรือโชคร้ายอาจเสียชีวิตไม่ได้ดูแลคนรัก เราทะเลาะกับคนในครอบครัว และไม่เคยคิดจะหันหน้ามาปรับความเข้าใจ เราเอาแต่โทษอีกฝ่ายที่เป็นต้นเหตุแห่งการทะเลาะ สุดท้ายก็ต้องเลิกรากันไป ไม่สามารถกลับคืนดีกันได้ เราสังเกตเห็นยอดขายของธุรกิจตกลง รายได้ไม่พอกับรายจ่าย เราไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ เอาแต่โทษนโยบายรัฐบาล เอาแต่โทษพิษเศรษฐกิจ สุดท้ายธุรกิจก็ไปไม่รอดต้องปิดกิจการ เราเริ่มรู้สึกว่าชีวิตของเราอยู่กับที่ไม่พัฒนาไปข้างหน้าเหมือนคนอื่น เราไม่คิดจะเริ่มพัฒนาตัวเอง ผ่านไป 10 ปี เรายังอยู่ที่เดิม ขณะเพื่อนๆของเราเติบโตไปมาก เราได้แต่คิดว่าเขาช่างโชคดีเหลือเกิน ไม่เหมือนเราที่ช่างโชคร้าย ทุกอย่างไม่เป็นใจ เราหลายคนเปรียบกันกับกบตัวนี้ ตอนปัญหาเข้ามาใหม่ๆ เราก็ชิลกับปัญหา ไม่รีบที่จะหาทางแก้ หรือตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เราเอาแต่โทษทุกสิ่งที่อยู่รอบตัว ไม่เคยหันกลับมามองตัวเอง จนสุดท้ายปัญหามันใหญ่เกินกว่าความสามารถที่เราจะแก้ได้ สุดท้ายปัญหาก็ทำร้ายเราจนเจ็บปวด มันสังเกตสัญญาณรอบตัว มันรับฟังคำวิจารณ์ด้วยความนอบน้อม หยุดชี้นิ้วโยนปัญหาไปให้คนอื่น เมื่อเรารู้แล้วว่าทุกปัญหาที่เข้ามาเราคือสาเหตุของปัญหา และเป็นเราที่มีหน้าที่รับผิดชอบ เราจะสามารถเริ่มเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตของเราได้ เพราะร่างกายและจิตใจของเราถูกออกแบบมาให้เราประสบความสำเร็จ ไม่มีปัญหาไหนจะใหญ่ไปกว่าความสามารถของมนุษย์ ไม่มีบททดสอบใดจะมากเกินกว่าเราจะรับไหว อยู่ที่ตัวเราที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ มีปัญหาอะไรที่คุณยังไม่ตัดสินใจจะแก้ เริ่มต้นทันทีเลยนะครับ